สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม FC Mobile เติมพาร์ทหรือเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ผมขอแนะนำนะครับร้าน CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับวันนี้นะครับพี่บังจะมาจัดความคุ้มนะครับของกิจนะครับนักเตะบัลลงดอร์นะครับ week ที่3นะครับหรือว่าสัปดาห์ที่ 3 นั่นเองนะครับ ผมจะจัดนะครับความคุ้มนะครับกับความเก่งนะครับ ในราคาที่ต้องจ่ายนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ผมจะเอาทั้ง2อย่างนะครับ มาวัดกันนะครับได้ผลนะครับใน tier ของเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือดอนนารุมานะครับ เช็คราคานะครับ ราคา 600M นะครับใน OVR 102 นะครับ ผมมองว่าก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่จะด้อยเรื่องการเตะนะตัวนี้ แต่ส่วนสูงอ่ะดอนจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเด่นเรื่องส่วนสูงอยู่แล้วครับ อย่างเงี้ยเชื่อมือได้อยู่นะ ผมมองว่าเก่งคุ้มระดับ tier A ได้อยู่นะครับ เพราะว่าราคามันจะไปชนตัว 103 นะครับ ถ้านับด้วย OVR นะครับ มันจะไปชน 103 อยู่นิดๆนะครับ ผมเลยคิดว่ามันยังไม่ได้เป็นขึ้น S ได้นะครับ ถ้ามันเป็น OVR 103 แล้ว 600 กว่า M แบบนี้ผมให้ขึ้น S ได้เลยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับใน OVR 103 นะครับ แต่นี่มันเป็น 102 นะครับ ก็เลยต้องตัดคะแนนลงมานะครับ เป็นเก่งคุ้มระดับ A แล้วกันนะครับ ถ้าใครเอาไปเล่น Head to Head แล้วงบมาประมาณ 6-700M นะครับ เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรื่องดัน OVR นะครับ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับซุกเกอร์ของเรานั่นเองนะครับผม OVR 102 นะครับ เป็นหน้าเป้านะตัวนี้ก็ราคา 150M นะครับ ถ้า skill 4ดาวด้วยแต่ speed จะด้อยลงมาหน่อยนะ ได้ค่าการยิงนะครับ ส่งบอลก็ค่อนข้างด้อยนะครับ สภาพร่างกายก็ดีส่วนสูงดีนะครับ ถ้า skill 4ดาวแต่ค่อนข้างช้านะครับ OVR 102 นะครับ เรามีตัวที่ speed 100 บวกหลายตัวอยู่นะครับ ที่ OVR 102 นะครับ ผมมองว่าตัวนี้ไม่แนะนำให้เล่นแล้วกันนะครับ ถึงเท้าจะสวยดูดีนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับ ต่อให้มัน100กว่า M แล้วกันนะ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ มันมีตัวอื่นที่เก่งกว่านะครับ ยอมเพิ่มเงินนิดๆหน่อยๆนะครับ ไปเล่นดีกว่านะ ตัวต่อไปนะครับโอเดกาดนะครับโอเดกาดจะเป็น CM นะครับ เป็นตำแหน่ง CM นะ 300M 300M เป็นตัวแนวบุกนะครับ เพราะ work rate เป็นสูงกลางนะครับ skill ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เท้า 35 อีก เท้า 53 พลังงาน 4.5 ดาว ถ้า skill 5 ดาว อันนี้ดูดีนะครับ แต่เกมรับค่อนข้างด้อยนะ ตัวนี้ก็ไม่แนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะครับ ถ้า stat ประมาณนี้แล้วไปอยู่ CAM นะครับ แล้วเท้าสวยๆกว่านี้ผมก็อาจจะให้ S ได้เลยนะครับ เพราะราคามันถูกนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ได้เก่งนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นแล้วกันนะครับ โอเดกาดนะ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับโรซิกี้นะครับ เป็นตำแหน่ง CAM นะครับ เท้า 35 นะครับ speed ก็ค่อนข้างโอเคนะ พลังงานก็ค่อนข้างต่ำ แล้วท่า skill ดีนะครับ ที่เหลือผมมองว่าไม่เก่งนะครับ ตัวนี้ไม่เก่งสักร่างเลยนะ ที่ผมดูมานะครับ ไม่เก่งนะ ต่อให้ 100M นะครับ แต่ก็ไม่น่าใช้อยู่ดีนะครับ ตัวนี้เอาไป tier C เลย เอาไประดับ C ไปเลยนะ ตัวนี้ไม่น่าเล่นนะครับ ก็ขยับมาที่ OVR 103 นะครับ มาติเนสนะครับ เป็นหน้าเป้านะ เท้า 45 นะครับ พลังงานดี ถ้า skill ดีมีปั่นโค้งด้วยครบเครื่องนะครับ เด่นที่การยิงนะครับ ฝีเท้าพอมีนะเล่นได้นะ patch นี้103ได้สบายนะครับ จะเด่นที่ความแข็งนะครับ แต่จะด้อยที่เรื่องส่วนสูงเท่านั้นเองนะครับ ความแข็งเห็นไหมแข็งทุกร่างนะครับมาติเนสนะ work rate สูงกลางด้วยตัวนี้เก่งนะครับเนี่ยตัวนี้เล่นได้อยู่นะครับ ราคา 400M เอง ผมว่าโอเคนะเล่นอยู่ได้อยู่นะครับ ได้ tier A อยู่นะครับมันยังไม่ได้เก่งแบบว่าถ้าส่วนสูงดีขึ้นมากว่านี้อีกหน่อยนะครับ ตัวนี้จะได้ S ได้เลยนะ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับลูดิเกอร์นะครับ เป็นกองหลังนะเซนเตอร์แบ็กนะครับ speed ดีมากครับ ร่างกายดีมาก ส่วนสูงดีทุกอย่างดีหมดเลยครับ มีอะไรอ่ะ มียิงประตูจากที่ไกลเอามาทำไมครับ แล้วก็ work rate เป็นสูงสูงมันตัวนี้จะมาตายที่ work rate นะครับ ราคา 700M 103 103 700M ผมว่าแพงไป แล้ว work rate ไม่ดีด้วยนะครับ ผมมองว่าไป tier B แล้วกันนะครับ ตัวนี้มัน work rate มันตายที่ work rate นะครับ ถ้า work rate ดีตัวนี้น่าจะไปอยู่ A อยู่ S ได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเนมานะครับ speed 109เลยนะร่างนี้นะครับ OVR 103 นะครับ ตัวนี้เท้า 55 หมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สภาพร่างกายขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะ เออโอ้โห แต่ก็ยังโดยรวมก็ยังถือว่าแย่นะ 60 นะครับ สภาพร่างกาย 70 แต่ความแข็งแรง 60 นะครับ ถ้า skill 5 ดาว พลังงาน 4 ดาวนะครับ skill ดีๆ ก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ work rate ดีนะครับ แต่ตัวนี้มันค่อนข้างแพงนะครับ ขึ้น 1000M OVR แค่ 103 เองนะครับ 103 ตอนนี้มันมีตัวต่ำกว่า 1000M เก่งๆแล้วนะครับ ผมมองว่าไม่เก่งนะ ผมมองว่ายังไม่เก่งอะ่ะ มัน 1000M ด้วยนะ มันเลยไม่คุ้มนะครับ มันเลยไม่คุ้มกับความเก่งอะ่ะ เพราะว่ามันได้ สี่ดาวด้วยพลังงานอ่ะเออผมมองว่าตัวอื่นน่าจะมีเก่งกว่านะครับ ถ้าจ่าย 1000M แล้วนะ อันนี้เราพูดถึงในระดับ 1000M นะครับ ตัวต่อไปนะครับกิมมิดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบ็คขวานะ speed 100 ส่วนสูงดี สภาพร่างกายเดี๋ยวดูข้างในนะครับดีไหมโอ้ยสภาพร่างกายพอได้ครับ อัพโลมาเล่น อัพเสริมแกร่งมาเล่นได้นะครับ มียิงปั่นโค้งตัวนี้น่าจะเป็นสายยิงหรือเปล่านะครับ มีส่งลูกไกลนะ พลังงานดีมากเลยครับ work rate เป็นสูงกลางแนวบุกนะครับ เฮ้ยตัวนี้เฟี้ยวนะ speed 100 speed ไม่สูงนะครับ ด้อยเรื่อง speed จริงๆกับแบ็คมันต้อง speed สัก103 105เลยพอยังสวยกว่านี้นะครับ เอาไปเก่งเก่งคุ้มระดับ A แล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่น่าจะไม่สูงมากนะครับ 500M นะ ยังโอเคนะอยู่ใน 500M 103 นะครับ สวยอยู่นะครับ ตัวต่อไปนะครับกัตตุโซนะครับกัตตุโซนะครับ ตัวนี้ก็ CDM นะ เป็นตัวที่ skill ไม่มีเลยนะครับ แต่พลังงานดีถ้า skill 2 ดาวเอง 3 ดาวหน่อยก็ไม่ได้นะ เออ แต่ส่งบอลค่อนข้างต่ำนะครับ การยิงเติมยิงก็ค่อนข้างต่ำค่อนข้างต่ำอ่ะ เล่น head to head พอได้นะ แต่ผมมองว่าไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะ ไอ้ manager นะครับ มันน่าจะไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เออ มันดูเหมือนจะเก่งนะครับ แต่ถ้าเท้ามันไม่ได้ซีแหละ โอ้แต่ถ้า skill แล้วก็ค่าส่งบอลนะครับ มันค่อนข้างแย่นะ การยิงอะไรพวกนี้มันค่อนข้างไม่ดีเลยนะครับ 200 กว่า M เหรอครับ103 200 กว่า M เอามาดัน OVR ถ้าพูดว่าดัน OVR แล้วมันก็ต้องเล่น Manager ใช่ไหมพอ Manager เพิ่มมาดู stat แล้วมันไม่เก่งอะครับ เนี่ยเห็นไหมพอมันเติมมายิงอะมันก็ไม่เฟี้ยวอะครับ <laughs> มีโอกาสยิงไม่เข้านะครับ ผมมองว่าเก่งคุ้มระดับ B ไปครับ เพราะด้วยราคามันถูกเนาะมันก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับใน Head to Head นะ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับ OVR ขยับมาที่ 104 นะครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับผม ราคาประมาณ 1,300M OVR 104 แต่ฝีเท้าโคตรตึงครับ โอ้โห เกมวิ่งแข่งออนไลน์อ่ะ โอ้โห แล้วก็ความแข็งแกร่งนะ โอ้โห ตัวนี้โนหนึ่งครับ พลังงานดีนะครับ work rate สูงสูง พลังงาน 5 ดาวครับ ชดเชยกันไปนะ skill โห ครบเครื่องครับ แล้วก็ skill ใช้เท้าไม่ถนัดเอาออกไปแล้วนะครับ โคตรดีนะครับ โอ้โห100เกือบหมด จริง ๆ ตัวนี้ยืนปีกได้นะครับ เห็นไหมดูค่าการยิงนะครับ เอาไปยืนปีกขวาได้จริงๆนะเนี่ย ยืนหน้าเป้าได้จริงๆนะเนี่ย เอาเป็นแนวตัดยิงนะครับเอ้ย ตัวนี้ <laughs> โหดมากๆเลยครับตัวนี้ ไปเลยนะครับ เก่งระดับ S บวกเลยนะครับ เพราะว่าเป็นโนหนึ่งแบ็กซ้ายตอนนี้แล้วนะครับ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับซาวี่นะครับ ตัวนี้ซาบี้นะ ฝีเท้า 95 จะด้อยเรื่องเกมรับนะครับ พลังงานดี ถ้า skill ดี โอ้โห skill ส่งลูกไกล คือมันเป็นแนว playmaker นะตัวนี้จะส่งบอลเด่นมากนะครับ work rate ขอให้เป็นสูงกลาง โอ้โห เป็นกลางกลางนะครับ work rate ก็โดนตัดด้วยนะ แล้วราคาเป็นไงครับ 700M 104เอ้ย สวยอยู่ครับ ตัวนี้สวยอยู่ พอเล่นได้นะครับ แต่มันด้อยไงจะด้อยเกมรับนะครับ ขอหักคะแนนนะ ตัวนี้เป็น A พอนะครับ จะหักคะแนนเรื่องเกมรับมันด้อยเกินไปนะครับ มัน 60 นะ เออ มันค่อนข้างแย่แล้วส่วนสูงไม่ดีด้วยนะครับ แต่เท้าค่อนข้างโอเคละ 45 นะครับ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับเควินเดอะบอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เท้า 55 ส่วนสูงดีโหพลังงานดีท่า skill ดีดีทุกอย่างครับ เกมรับเนี่ยโห buff ขึ้นมาเยอะมากครับ การเลี้ยงบอลก็พิ้วขึ้นมาเยอะมาก คุณสมบัติ skill ติดตัวนี่ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ work rate เป็นสูงกลางนะครับ เรื่องราคานะครับจะ 1,300M นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเทียบกับ OVR 104 ของเขานะครับ แต่เขาเป็นตัวท็อปแล้วไง ผมมองว่าเป็น CM อันดับต้นๆของเกมในตอนนี้นะครับ ถือว่าคุ้มราคานะ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ ดูจาก stat แล้วก็เท้าด้วยนะครับ ผมมองว่า1,300M ผมจ่ายได้นะครับ เพื่อ The Boy นะ เป็นเก่ง S บวกเลยนะครับ เพราะว่า buff ค่อนข้างเยอะนะ ในเกมรับร่างกายนะครับ เห็นไหม91 เลยนะครับ โอ้โห ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าดูจาก stat นะครับ ผมมองว่าใครที่มองหา CM ที่ครบเครื่องคล้ายๆกุลิตแต่ราคาไม่เวอร์เท่านะครับ OVR ยอม drop มาหน่อยนะครับ แต่ราคามันต่างกันเกือบ 3 เท่านะครับ มาเล่น The Boy ได้นะเพื่อนๆ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับกิสมันนะ ตัวนี้ก็เท้า 54 ครับ ส่วนสูงไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะเป็นตำแหน่ง CAM ก็ตัวเล็กๆอยู่แล้วครับ ประมาณนี้แหละ เกมรับก็ดีนะ ถือว่าดีนะครับใน CAM ที่ขึ้นเหลืองอย่างนี้นะครับ บางตัวแดงๆอยู่เลยนะครับ จะเด่นเรื่องส่งบอลเลี้ยงบอลนะครับ การยิงก็ไม่ได้ถึงกับ110นะครับ skill ค่อนข้างครบ พลังงานดีถ้า skill ดีนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ work rate ขอหักคะแนน work rate นะครับ แต่ด้วยราคาแค่ 500M นะครับ 500M หรอ เออ ถ้าไปเทียบกับสไนเดอร์นะครับ มันเป็น 2 เท้านะครับ104เหมือนกันอีก ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่เทียบกับสไนเดอร์มันจะได้ S อยู่นะครับ แต่ถ้ามันเทียบกับตัวมันมีตัว 2 เท้าไง ผมเล่นอยู่นะครับสไนเดอร์นะ มันเป็นแบบ เออ มันเป็น 2 เท้า มันดูครบเครื่องกว่า speed ก็ดันพอกันนะครับ ปกติเท้า 5445 นะครับ ความเร็วมันจะได้100บวกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้100บวกเออแปลกเหมือนกันนะครับ ผมมองว่าตัวนี้เป็นเก่งคุ้มระดับ A ได้อยู่นะครับ เพราะราคามันถูก เออ เล่นได้นะครับ กิดมันนะ ตัวต่อไปนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับตัวนี้ส่วนสูงดีเท้า 4-5 ด้วยนะครับโหร่างกายโคตรดีนะครับจะด้อยเรื่องพลังงานนะครับกับฝีเท้านะครับตัวนี้มันต้องหาสำรองนะถ้าจะเล่นจริงๆนะครับผมมองว่าด้วยราคา 700M นะครับไปเล่นตัวอื่นดีกว่าหรือว่าเพื่อนๆถ้ามีสำรองจริงๆอ่ะเอาไปเล่น manager ได้นะครับตัวเนี้ย มันน่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับแต่ด้วยราคาผมมองว่าจ่ายทั้งทีจะเกือบ 1000M อยู่แล้วนะครับผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มต่อการเล่นเท่าไหร่เอาจริงนะ 700M OVR 104 speed ก็ไม่ขึ้น 102 103กับเขาด้วยนะครับ ว่าไป tier B ไม่ต้องเล่นดีกว่าตัวนี้ตัวต่อไปนะครับลูซิโอนะครับทีเด็ดลูกมงนะครับตัวนี้โคตรเก่งนะครับ skill ครบเครื่องนะครับฝีเท้าโคตรเยอะนะครับถ้า skill ก็มี tackle ด้วยนะครบเครื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็มีหม่งทรงพลังแล้วมีฟรีคิกด้วยเป็นกองหลังที่ฟรีคิกได้นะครับสภาพร่างกายถือว่าโหดมากๆเลยครับส่วนสูง188แต่มีความแข็งแกร่ง118เลยนะกระโดดสูงมากครับตัวนี้110นะการหม่ง110กระโดด111นะครับ work rate เป็นไงครับกลางสูงด้วยโอ้โหตัวนี้เฟี้ยวครับราคา 1000M 1000M ที่เป็นตัวท็อปพอๆกับฟันไดผมมองว่าเก่งมากๆเลยนะครับตัวนี้ได้ S บวกเลยนะลูซิโอเก่งนะครับตัวต่อไปนะครับคานาวาโร่นะครับเป็นกองหลังเหมือนกันนะครับเหมือนลูซิโอนะครับ speed ตัวนี้สูงขึ้นมานิดนึง มา3เองนะครับแต่จะด้อยไปเลยนะครับเรื่องส่วนสูงนะคือ speed มันดูเยอะก็จริงนะครับแต่ส่วนสูงพอมันด้อยนะครับถ้าลูกมงลูกอะไรมานะครับมันอาจจะทำให้เราผิดพลาดได้นะครับแล้วมี skill เดียวนะครับก็คือเน้น tackle นะครับเป็นตัวเน้นดักบอลเน้น tackle แหย่บอลนะครับความแข็งแรงเท่าลูซิโอเลยนะครับแต่ส่วนสูงต่างกันเกิน10อีก ผมมองว่ามันด้อยกว่าลูซิโอเหมือนกันนะครับแล้วราคามันก็โดดขึ้นมาพอสมควรต่อให้มัน OVR 105 นะครับแต่ตัวนี้มันแต่ work rate สวยนะเนี่ยสู้กันไปกันมานะครับเรื่อง work rate นะครับผมมองว่าเก่งแหละแต่ยังไม่ถึงกับ S บวกเก่งคุ้มขนาดนั้นนะครับผมมองว่า S นะครับก็ถือว่าเก่งโคตรๆนะครับ S น่ะตัวต่อไปนะครับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเป็นแนวตัดยิงนะครับเป็นปีกซ้ายนะครับ speed สูงที่สุดในเกมนะครับถ้า skill ได้5ดาวพลังงานดีนะครับการยิงดีส่งบอลดีเลี้ยงบอลเยี่ยมสุดๆครับ skill ครบเครื่องความแข็งแรงโหความแข็งแรงถือว่า80ถือว่าสูงแล้วนะครับสำหรับปีกนะครับ work rate ดีด้วยนะครับไม่ใช่สูงสูงแล้วนะครับหมดยุควินิซิอุสสูงสูงแล้วนะครับโอ้โหถือว่าโนหนึ่งนะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ 1,900M 2,000 กว่าก็จ่ายครับในเก่งระดับ S บวกนะครับวินิซิอุสนะ ตัวต่อไปนะครับซีดานนะตัวนี้เป็นมาตำแหน่ง CAM นะครับก็ค่อนข้างเข้ากับตัวเขาเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องการความพิ้วนะครับเพราะว่า CAM นะครับจะมี up skill นะครับเลี้ยงบอลนะสำหรับคนที่เล่นซีดานแล้วไม่ถูกใจนะครับในร่าง CM เพราะว่ามันจะไม่มีให้ up เลี้ยงบอลนะครับมันจะไม่ค่อยพิ้วเท่านะครับแต่ตัวนี้นะครับมาให้แล้วนะครับในร่าง CAM นะครับ skill ครบเครื่องถ้า skill ครบเครื่องโอ้โหตัวนี้ไม่รู้จะติยังไงเลยครับโอ้ดันมีเกมรับที่ดีอีกอ่ะมันติดมาจากร่าง CM นะครับเกมรับนะสภาพร่างกายอุ้ยกองหน้าหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหความแข็งแรงมันเยอะจังอะโอ้โหมันเวอร์มากเลยนะตัวเนี้ย คือมันเอาไปยืน CM ก็ได้นะครับถ้าเป็นตำแหน่งรองนะครับโอ้ยมันเก่งมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ ราคาพันกว่า M 105นะครับจ่ายไปเถอะจริง S บวก จริงโหเก่งกว่าโยนครับ ผมมองเลย เพราะว่าครับจะไม่มีค่าตั้งรับเท่านี้นะครับ สภาพร่างกายจะไม่เท่านี้นะครับ ที่ดานได้ทั้งส่วนสูงได้ทั้งตั้งรับนะครับหรือว่าครบเครื่องกว่าครับที่เป็นร่างปัจจุบันนะครับ ที่เป็น CAM นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ S บวกจัดไปเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับเชฟเชนโก้นะครับ speed ดีนะครับ เท้าดีเอ้ยส่วนสูงโคตรดีนะครับ ส่งบอลด้อยไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็สภาพร่างกายดีนะครับ มาตายที่ท่า skill นะครับ พลังงานก็ดี skill โหยิงจากที่ไกลปั่นโค้ง ตัวนี้มาตายท่า skill ใน head to head เท่านั้นเองนะครับ แต่ในmanager นะครับ เล่นได้นะ ตัวนี้ work rate ก็สวยด้วยนะครับ ราคา 900M เอ้ย เก่งนะครับเนี่ย เอาจริงๆ 900M 105 นะครับ 900M 105 นะเล่นได้นะครับ manager นะ ตัวนี้นะครับเก่งคุ้ม manager นะครับ เอาไปเล่น manager ได้นะครับ แต่ถ้าแบบเล่น manager ล้วน ใครเล่น manager ล้วนเผลอๆนะครับ เก่ง S ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สนท่า skill นะครับ ตัวนี้ถ้าเล่น 2 โหมดนะครับ ผมให้ระดับ S ได้อยู่นะครับ มันดัน OVR ได้นะครับ บางคนเขาไม่ได้เล่น lane change นะครับ ก็พอเล่นได้นะครับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับคาริมเบนเซม่านะครับ ตัวนี้ก็ speed ได้มา100เดียวนะครับ เท้า 4-5 การยิงเด่นมาก สภาพร่างกายโอเค ท่า skill ติดตัวโอเค ทุกอย่างพลังงานโอเคหมดนะครับ จะมาด้อยเรื่องฝีเท้าเท่านั้นเองนะครับ แต่ได้ OVR ไปถึง 105 นะครับ Work Rate จะเป็นกลางๆ แปลกๆ ไม่เป็นไรนะครับ แต่แลกมาด้วยราคาแค่ 900M แต่ได้ 105 นะครับ เอาจริงๆอ่ะ 105 900M เฮ้ยมันก็โอเคอยู่นะครับ แต่เทียบจริง ๆ แล้วอ่ะ มันมีตัวที่ 105 เหมือนกันนะครับ ที่เป็น4ดาว เป็นปาแปง เป็นแบบพวกมุลเลอร์นะครับ มันจะดีกว่าตัวนี้พอสมควรนะครับ แต่ส่วนสูงตัวนี้มันจะชดเชยขึ้นมาหน่อย แต่ work rate ตัวนี้มันไม่สวยนะครับ เออผมให้ระดับ A ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ตัวนี้พอเล่นได้แล้วกันนะครับ ใครเปิดมาได้ก็ตีแดงลองเล่นกันแล้วกันนะ ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับเลโอเนลเมสซี่นะครับ ส่วนสูงก็จะด้อยหน่อยนะครับ 169 นะครับ แต่ฝีเท้าค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้สูงสุดนะครับ 114 นะครับ เมสซี่จะเป็นตัวที่ speed ต้นดีนะครับ speed ปลายจะด้อยหน่อยนะครับ แต่จะเด่นเรื่องความแข็งแกร่งนะ เออ เรื่องสมดุลความแข็งแกร่งนะครับ จะสูงเห็นไหมเออจะเป็นแปลกเหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่เตี้ยนะครับ แต่เป็นเตี้ยตันนะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับ พลังงานดี ท่า skill ดีนะครับ skill ครบเครื่องนะครับ มีปั่นโค้ง มียิงจากที่ไกลนะครับ ตัวนี้ manager โหดมากๆเลยนะครับ work rate สูงต่ำด้วยตัวนี้ ราคาก็ 3,900M นะครับ ปีกขวาตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มีตัวมาแทนเมสซี่นะ แต่ด้วยราคาที่เมสซี่มันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างด้อยเรื่อง speed ปลายนะครับ จะเล่นกระชงกระชากก็เล่นยากหน่อยนะครับ ผมมองว่าเมสซี่แลกมาด้วย 3,900M อาจจะยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ เราจะไปซื้อตัวอื่น 105 เม็ดส้มได้เลยนะครับ ผมมองว่าเมสซี่เก่งระดับ S อยู่นะครับ ถ้าราคามันลงมากว่านี้อีกหน่อยนะครับ มีตัวมาเยอะๆแล้วนะครับ ผมมองว่าจะไป S บวกได้เลยนะครับ ถ้ามันราคาประมาณ 3,000M หรือว่า 2,000 กว่านะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการนะครับจัด tier นะครับ ความคุ้มค่าของนักเตะบัลลงดอร์ week ที่ 3 นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่บังก็คงต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ